สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยฮานอยจ้าฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันที่1เดือน9จ้า2567เดือนกันยายนจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับวันที่1เดือน9นี่คือ แนวทางของเฮามื้อนี้คือวันแรก ของเดือนเนาะขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้า สำหรับวันที่1เดือน9จะเดือน กันยายนมื้อนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยนอกจากรัฐบาลไทยนี่คือแอดจอยลงให้2สูตรจ้ารัฐบาลไทยสูตรแรกนี่คือแอดจอยลงให้ไปตั้งแต่มื้อวานเราจะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยจะเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบเผื่อมีตัวที่ตรงใจกันแล้วก็จังคอยตามนะจ๊ะสำหรับรัฐบาลไทยสูตรแรกที่แอดจอยลงให้มื้อวานนี่คือ เดินสูตรเดิน6งวดติดจ้ะวันที่1เดือน9มื้อนี้รุ่น งวดที่7สิเดินตามสูตรหรือบ่สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ฝากพี่น้อง FC เข้าไปรับชมแล้วก็ฝากไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่1มื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลแนวทางเก่ากันก่อนจ้ะผลของวันที่31เดือน8จ้ะ เด่นไปที่4วิ่งลูด สำหรับผลจ้ะโอ้โห เลยเป็นจุก น้อยเฉพาะกิจจ้ะผลคือ863ล่าง32 3บน3เลาะ3บน3ล่างเนาะจ้ะ36 32สำหรับรอบพิเศษจ้ะ951ล่าง19อันนี้ก็1บน1ล่างเนาะจ้ะ5191เนาะสำหรับรอบพิเศษเนาะจ้ะ5115 1995พลาดไปสำหรับรอบปกติจะ114ชุดเดชุดเขาเด่น4วิ่งรูด4จ้ะสำหรับเม็ดเดียวเมื่อนี้ตัด14ออกเอา44มาใส่แทนโอ้โหมา14เขาเด่น4วิ่งรูด4จะใส่วิ่งใส่รูดก็ห้าถ้านำ4ไปวิ่งไปรูดได้รอบปกติเราจะ14สำหรับ2ตัวหลัง18แนวทางเมื่อนี้ค่อนข้างแปลกๆเนาะ สำหรับรอบ VIP จาก993ล่าง38จ้ะแนวทางมื้อนี้แปลกคักอีหลีเด้อจ้ะ เฉพาะกิจกับ3บน3ล่างพิเศษกับ1บน1ล่างปกติ1บน1ล่าง14 18รอบ VIP กับ3บน3ล่าง3993 38โอ้โห1ของเฮานี่ มา2น้อยบนล่างเลยเนาะ แต่เด็กเล็กเด่นของเฮาบ่มี1เนาะจ้ะโอ้โหอ่ะสำหรับฮานอยเม็ดเดียวของเฮาเมื่อวานข่าวเด่น4วิ่งรูด4จากตัวจับคู่นี่ พลาดไปเนาะ ตัดเอา14ออกเอา44ใส่แทนโอ้โห สำหรับมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งเราจะเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้ามีหลุด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า วันนี้ให้ไปที่เด่น3วิ่งรูดจะสำหรับเม็ดเดียว มื้อนี้วันแรกของเดือนขอให้มาปังๆเด้งๆละกันจ้า จับคู่เด่น3มีหลุด3จับให้เป็นแนวทาง8คู่จะสำหรับเม็ดเดียว34 35 36 37 38 39 30 31สำหรับตัวเน้นจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้าเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่30 34 35 37สำหรับฮานอยเม็ดเดียวก็คือ4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่ามาอยู่ในรอบใดรอบพิเศษหรือว่ารอบปกติหรือว่ารอบ VIP อันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะแนวทางมีเขามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการ ติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า